หิมะมาแล้วนะคะ บนเขานั่นเห็นไหมคะขาวๆ เอ้ยหนาวแล้วค่ะ แม่ดื้อเลิกงานแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน ปะเรากลับไปทำ แกงอ่อมเขียดแห้งกันค่ะ เขาหลังบ้านแม่ดื้อนะคะหิมะก็ลงเหมือนกัน ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ ต้นไม้หลังบ้านก็ใบร่วงหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปดูผักในบ้าน <laughs> เพราะว่าให้พี่ยิ้มปิดไฟแล้วก็ปิดตัวอุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อเอามะเขือเทศไปหมดแล้วเนาะจะไปดูไอ้เจ้าหัวส้มตำไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้นสะระแหน่อึดมากเลยนะคะขนาดไม่ให้น้ำเป็นเดือนแล้วก็ยังอยู่ได้นะ แล้วก็มะเขือเทศแม่ดื้อมีสุกเพิ่มค่ะแต่แม่ดื้อจะเก็บขึ้นไปลูกนี้ ส่วนต้นเขาก็กำลังจะตายนะคะขึ้นราไป ส่วนไอ้ลูกใหญ่นี้นะคะ ก็ร่วงไปนะคะลูกเล็กๆพวกนั้น แล้วก็ลูกใหญ่สองลูกนี้ก็ยังไม่สุกค่ะ แม่ดื้อรอดูนะจะสุกให้แม่ดื้อไหม หัวส้มตำนะคะโครอบีกับเจ้าต้นตั้งโอต้นนี้ก็ยังอยู่นะ แม่ดื้อวางกระเป๋ากัน <laughs> เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะยังไม่ได้เข้าบ้านเพราะว่าคิดว่าพี่ดื้อกับพี่ยิ้มยังไม่ตื่นนะ เนี่ยอืม ถ้าเกิดว่ามันหนาวมาใบเขาจะฟรีซก่อนเลยนะคะมันจะเป็นใสๆเหมือนดอกกุหลาบที่แม่ดื้อพาพี่ดื้อไปว่ายน้ำแล้วถ่ายให้ดูค่ะ ไม่อยากให้ถึงหน้าหนาวเลยนี่หัวกำลังใหญ่ ใกล้จะได้ตำส้มแล้วค่ะ จะอยู่ได้ถึงวันไหนแม่ดื้อก็จะพยายามยื้อให้นานที่สุดนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่แม่ดื้อมาดูว่าเขาฟรีซแม่ดื้อก็จะรีบเก็บขึ้นบ้านเลยนะคะ กินกินฟรีซมันก็ไม่ได้กินเนาะมันจะตายค่ะใบกำลังสวยเอาไปผัดข้าวผัดได้นะคะใบอันนี้เหมือนคะน้า ก็อัปเดตสวนผักนะคะอ้าวมีใบกินมีตัวหนอนมาเจาะใบหนอนอะไรเนี่ย เมื่อก่อนไม่เห็นมีเลย เข้ามาได้ยังไงแถมหนาวแล้วด้วยตอนนี้ อืมหนอนนะศัตรูพืช โอเคค่ะแม่ดื้อขึ้นบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะ มาอัปเดตสวนผักให้ดูวันนี้ก็คือชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่นะเนื่องจากว่ามันหนาวแล้วนะคะที่นอร์เวย์เนี่ยหน้าร้อนมันสั้นแค่ สองสาม เดือนสี่เดือนนะตอนนี้ก็หมดฤดูเพาะปลูกแล้วนะคะอันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะคะที่แม่ดื้อย้ายมาไว้ข้างนอก ใบก็กำลังเริ่มแดงแล้วนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะตายไปนะ เพราะว่าหมดฤดูแล้วแต่ว่าเอาไว้แบบนี้ปีหน้าเขาก็เกิดอีกนะคะสตรอเบอรี่เป็นพืชที่แบบว่าหมุนเวียนกลับมาเกิดอีกนะคะหน้าหนาวเขาก็ตายไปพอหน้าฤดูใบไม้ผลิใกล้ๆเข้าหน้าร้อนนะคะเขาก็จะเอ่อแตกใบใหม่ขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ ใบที่อยู่สูงๆนี่แดงแล้วนะ ข้างล่างก็ยังเขียวอยู่นะคะ ไปขึ้นบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ ไหนๆอัปเดตสวนแล้วก็มาอัปเดตต้นไม้ด้วยเลยนะคะ ต้นพริกที่แม่ดื้อตัดตอไว้ก็เหลือต้นเดียวนะคะสองต้นตายไปแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ออกดอกนะแต่เขาเขาไม่เป็นลูกหรอกค่ะเพราะว่ามันหนาวเดี๋ยวดอกก็จะร่วงไปหมดนะคะ เสียดายมากเลยแล้วก็สงสารต้นไม้ด้วยนะคะมาอยู่เมืองหนาวเนี่ยเห็นไหมคะดอกเขาก็อยากจะออกนะ ตอที่แม่ดื้อตัดไปนะคะเนี่ยเขาก็แตกกิ่งออกมาใหม่ ก็แม่ดื้อลองดูนะคะเพราะว่าต้นพริกอันนี้แม่ดื้อซื้อมาปลูกเข้าปีที่สองแล้วค่ะถ้ารอดหน้าหนาวนี้ไปถึง summer หน้าก็เป็น summer สามแล้วนะคะคุ้มยิ่งกว่าแฟดปลาทองเลยค่ะแล้วก็ต้น ต้นเตยนะคะต้นเตยแม่ดื้อก็ยังคงสวยงามนะคะแล้วก็เพื่อนๆมาบ้านวันนั้นก็บอกอุ้ยต้นใหญ่จังเดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ต้นกวนอิมแม่ดื้อตัดต้นเขาทิ้งนะคะเอากิ่งเข้ามาแช่น้ำไว้ เพราะว่าปลูกมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ มันยาวค่ะแม่ดื้อก็เลยตัดให้สั้นลงแล้วก็ต้นเขาก็เรียวด้วยนะเหมือนแบบ มันได้กินอาหารไม่พอหรือเปล่าไม่รู้นะคะต้นไม่ค่อยอ้วน ค่ะมาดูกันที่ต้นเตยแม่ดื้อเพื่อนๆมาบ้านก็กรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะเพราะต้นใหญ่แต่ตอนแม่ดื้อซื้อมาต้นไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะอันนี้คือแม่ดื้อเอามาเลี้ยงแล้วต้นใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าถึงหน้าหนาวนี่แหละมันจะปราบเซียน จะอยู่หรือจะไปนะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่ก็หนาวนะคะ ตอนเมื่อเช้าขับรถมาก็สององศานะคะหนาวแล้วค่ะแต่ยังไม่ติดลบ แต่คิดว่ากลางคืนน่าจะติดลบ แต่ผักแม่ดื้ออยู่ในบ้านผักก็เลยยังไม่ฟรีซนะคะเพราะเมื่อเช้าเพื่อนที่มาเข้าเช้าฝรั่งเขาบอกว่าเขาเก็บดอกมงดอกไม้เขาเข้าบ้านหมดแล้วนะคะเพราะว่ากลางคืนมันฟรีซค่ะ ก็โอเคค่ะแม่ดื้อไปทำกับข้าวกันนะคะเดี๋ยวพี่ยิ้มกับพี่ดื้อจะตื่น ตอนนี้ก็เท่าไหร่ล่ะแปดโมงยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อจะหุงข้าวไว้ก่อนแล้วก็จะทำกับข้าววันนี้ก็ว่าจะผัดผักบุ้งให้พี่ดื้อค่ะแล้วก็จะทำอ่อมเขียดแห้งของแม่ดื้อนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะผัดผักบุ้งแม่ดื้อเอาผักกาดขาวผัดใส่ด้วยเพราะผักกาดขาวเก่าแล้วนะแล้วก็มีตับหวานนะคะผักเยอะเลยเพราะว่าต้นหอมผักชีซื้อมาใหม่เนาะก็เลยใช้เยอะไม่งั้นเดี๋ยวใบเหลืองไงค่ะแล้วก็อันนี้ก็ ผัดไก่นะคะแล้วก็ใส่หอมใส่พริกหยวกซึ่งใกล้จะเน่าแล้ว
อืมหอมมาก
<laughs> ดีใจไหมครับตื่นมาได้กินข้าวข้าวเนี่ย หนูดีใจไหมลูก
ดีใช่ครับ
อืมผักบุ้งของชอบค่ะกินเลยครับเดี๋ยวแม่ดื้อขอกินข้าวก่อนนะคะ อ่อมเขียดยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าอาหารเยอะแล้วเดี๋ยวบ่ายๆแม่ดื้อถึงจะทำอ่อมเขียดนะคะเพราะว่าตอนนี้เช้าๆอยู่ก็ยังไม่ได้อยากให้พี่ดื้อกับพี่ยิ้มดมปลาร้านะคะ พี่ดื้อกินผักเก่งๆนะเนี่ยแม่ดีใจจังหนูชอบกินผัก เพราะว่าแม่ดื้อตอนเป็นเด็กแม่ดื้อไม่กินผักเลยนะคะเพิ่งมากินผักตอนอยู่นอร์เวย์นะคะเพราะว่าซื้อมาเราก็เลยต้องกินนะเสียดายมันแพง ใบกระพงกระเพราแม่ดื้อก็ไม่เคยกินนะคะอยู่เมืองไทย แต่มาอยู่เนี่ยกินทุกอย่างกินผักเป็นเพราะมาอยู่เมืองนอกเนี่ยแหละค่ะทีนี้พอตัวเองไม่กินผักอ่ะก็อยากให้ลูกกินผักตอนพี่ดื้อเล็กๆแม่ดื้อก็พยายามเอาผักให้กินนะเพราะว่าเด็กเขายังเลือกไม่ได้เนาะแล้วแต่พ่อแม่จะให้พี่ดื้อก็เลยกินผักเก่งกว่านะคะเก่งกว่าแม่เยอะเลยค่ะแล้วก็กล้าที่จะลองผักใหม่ๆนะบอกว่าลองอันนี้ลองอันนี้ก็กล้ากินค่ะอันนี้คือสิ่งที่แม่ดีใจนะคะ อ่ะแม่ดื้อขอกินข้าวกันค่ะพูดเยอะละ
Ja.
<laughs> พูดเยอะไง มีพี่คนไทยนะคะเขาให้เขียดแห้งแม่ดื้อมาเดี๋ยวแม่ดื้อจะแช่น้ำไว้เพราะว่าคืนนี้แม่ดื้อจะไปทำงานเข้ากะดึกนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาก็จะมาแกงค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ก็ ดูหน้าตาก็น่าจะผ่านอยู่นะ เดี๋ยวถึงเวลากินแล้วแม่ดื้อจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนค่ะเพิ่งใส่ผักลงไป ก็มีชะอมนะแต่ว่าไม่มีผักอีตู่ค่ะ สุกแล้วนะคะแม่ดื้อชิมแล้วโอเคผ่านค่ะเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะให้แม่ตากแห้งไว้ให้นะคะช่วงหน้ากบหน้าเขียดเนี่ย เออมันก็ดีเหมือนกันนะความรู้ใหม่เนาะเพราะว่าแม่ดื้อก็ไม่เคยเอามานะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อใครที่ชอบกินก็ลองดูเนาะแม่ดื้อลองแล้วมันก็แก้ขัดได้อยู่ค่ะหายคิดถึงบ้านอยู่ค่ะ ทีนี้ก็มาต่อด้วยอาหารเย็นนะคะวันนี้แม่ดื้อทำกับข้าวทั้งวันเลยก็ต้มแครอทนะคะแล้วก็เป็น สเต็กนะคะกับมันอบค่ะ อ่ะพี่ดื้อมากินข้าวลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกนะ หิมะตกบนเขานะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะขอกินข้าวกันนะคะ ไหนๆวันนี้ก็เอาแต่เรื่องกินละไปให้สุดนะคะ อันนี้เป็นซูชิที่น้องพิมรี่พายน้ำแหม่มของพี่ดื้อนะคะทำมาฝาก อ่ะพี่ดื้อมากินลูกแล้วก็ให้เค้กกาแฟมาด้วยค่ะแต่ว่าแม่ดื้อยังไม่ได้ชิมเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะกินนะคะแค่เอามาถ่ายให้ดูเฉยๆจะได้อยู่ในเซตเดียวกันอันนี้เอามาแค่ครึ่งเดียวนะคะอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในกล่องเพราะว่าให้มาเยอะค่ะ อ่ะพี่ดื้อเชิญลูก
Først.
ใครจะโชคดีเท่าพี่ดื้อนะ
Det er lenge første gang vi prøvde dette her med sushi.
อ๋อเดฮอเดฟพี่พี่ดื้อบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นครั้งแรกที่กินซูชิแบบดำๆอย่างนี้จริงๆก็กินทุกครั้งแหละแต่ว่าเขา inside out เป็นอะไรนะเอาข้าวออกมาข้างนอกค่ะ เป็นไง skill คีบตะเกียบของพี่ดื้อ จะนอนละ อร่อยไหม เนี่ยน้ำแหม่มดีใจแล้วเนี่ยพ่ออยากกินเปล่า
Vet du hva mamma tar nå på?
Hæ?
Vet du hva mamma sa til du?
Nei.
Vil du ha?
Nei.
อืมพ่อไม่กิน หนูกินคนเดียวแล้วลูกเดี๋ยวแม่กินด้วยสองสามชิ้น
Betyr det at de får mesteparten, da?
เดี๋ยวเขาไม่ให้หนูกินไง
Mm.
แหมน้าแหม่มดีใจแย่เลยนะเนี่ย อุตส่าห์ทำมาให้กิน ชอบไหมครับ?